The Truth เจาะลึกจริง
ฟังไม่ได้ศัพท์จับไปกระเดียด ก้อยอรัชพร โดดกัดนายกหลังแนะคนกลัวติดเชื้อโควิดให้ล็อกดาวน์ตัวเอง จากกรณีที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี ให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนเมื่อวันที่ 4 มกราคม 2563 ถึงการแพร่ระบาดระลอกใหม่ของโควิด-19 โดยยืนยันยังไม่มีการล็อกดาวน์ทั้งประเทศ แต่ขอความร่วมมือให้ประชาชนกักตัวอยู่บ้าน เพื่อหยุดการแพร่ระบาดของเชื้อ โดยมีใจความว่าเราก็ไม่อยากล็อกดาวน์ทั้งประเทศ เพราะท่านก็รู้ว่าปัญหามันคืออะไร ดังนั้นท่านล็อกดาวน์ตัวเองให้ได้บ้างไหม มันอยู่ที่ทุกคน ถ้าเราไม่อยากไปติดเชื้อ เราก็ไม่ต้องไปไหน อยู่บ้าน 14-15 วัน ถ้าทุกคนคิดแบบนี้เราก็ปลอดภัย มันจะคัดกรองคนได้ง่ายขึ้น แต่ถ้ายังไปมาหาสู่กันทั้งหมด ก็ตรวจสอบคนทั้ง 70 ล้านคนไม่ไหว ภายหลังการให้สัมภาษณ์ดังกล่าวเผยแพร่ออกไป ปรากฏว่ามีเสียงวิพากษ์วิจารณ์จากผู้ที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วย หนึ่งในนั้นคือนักแสดงสาวคนดัง ก้อยอรัชพร โภคินภากร ที่ได้โพสต์ Facebook Story เป็นภาพของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา พร้อมแปะแคปชั่นว่า คนอื่นเขาไม่ใช่แบบท่านที่อยู่บ้าน 14-15 วันเฉยๆ แล้วมีเงินใช้ ซึ่งก่อนหน้านี้สาวก้อยอรัชพร เคยออกมาโพสต์ภาพข้อความบทสนทนาแคนเซิลงาน และจะไม่จ่ายเงินให้หากโพสต์แสดงความคิดเห็นทางการเมือง โดยเจ้าตัวก็ได้ระบุข้อความไว้ว่า เราอยู่ในประเทศที่พูดเรื่องการเมืองซึ่งเป็นเรื่องพื้นฐานของชีวิตไม่ได้นะ ขออนุญาตไม่รับเงินนะคะ เข้าใจคนต้องทำตามคำสั่งแต่ทำให้ไม่ได้ สู้ๆค่ะ ทั้งนี้ยังมีนักแสดงสาวใบเฟิร์นอัญชสามงคลสมัย ได้เคยเขียนข้อความลักษณะนี้เช่นกัน คุณภาพชีวิตของคนไทย ทั้งการคมนาคมการขนส่ง ค่าครองชีพ โดยใช้ชีวิตแบบลำบากปากกัดตีนถีบผ่านทวิตเตอร์ พร้อมทิ้งท้ายว่า มันไม่ใช่หน้าที่ของประชาชนอย่างเดียวที่จะมีคุณภาพชีวิตให้ดีได้ ทีนี้รู้หรือยังว่าการเมืองเป็นเรื่องของทุกคนในประเทศจริงๆ เมื่อวานคุยกับเพื่อนที่ย้ายไปอยู่ต่างประเทศมา คือกลับมาเจอกันแล้วนางสวยมากๆ ผอมลงดูสุขภาพดี นี่ก็ถามว่าไปทำอะไรมา นางบอกไปอยู่ที่นู่นตื่นเช้ามาก็ปั่นจักรยานเล่น กลางวันเรียน เรียนเสร็จก็ปิกนิกในสวน เดินเล่น เดินซื้อของกลับมาทำกินที่บ้าน ฟังแล้วแบบชีวิตดีจัง ทั้งที่จริงๆเพื่อนเราอยู่ฝรั่งเศส เงินเดือนแค่ 20,000 บาทไทย คือถือว่าน้อยมาก แต่เพื่อนเราบอกก็อยู่ได้สบายๆ คุณภาพชีวิตดี ไม่ต้องเผื่อเวลารถติด ไปไหนก็ปั่นจักรยานหรือเดินเอา เวลาต่อวันเหลือเยอะพอที่จะเอาไปทำอะไรเพื่อตัวเอง ฟังแล้วแบบ เออว่ะ อย่างชีวิตเราตอนนี้คือวันหนึ่งเราน่าจะเสียเวลาอยู่บนท้องถนน ไม่ต่ำกว่า 4 ชั่วโมงต่อวัน เพราะรถติดมากๆ คิดดูว่า 4 วันนี้เราเอาไปทำอะไรได้ตั้งเยอะ มันควรเอาเวลาที่ต้องเสียไปมาทำอะไรที่เป็นประโยชน์ต่อตัวเองหรือสังคมมากกว่านี้ เคยสงสัยว่าทำไมประเทศเรามีมิวเซียมน้อย ก็เลยคุยกับเพื่อนแล้วคิดว่าคงเพราะทุกวันนี้การใช้ชีวิตพวกเราคือการหาเช้ากินค่ำ เสียเวลาบนท้องถนน พอเสาร์อาทิตย์ก็คือเหนื่อย หรือบางคนไม่ได้หยุดด้วยซ้ำ ก็คงอยากพักผ่อนแล้ว ไม่มีเวลาไปเสพงานศิลป์หรือสร้างสรรค์อะไรแล้ว เห็นช่วงก่อนคนพูดเยอะว่าดาราคงไม่เดือดร้อน พูดเลยว่าไม่จริง กระทบทุกอย่างในชีวิต ตั้งแต่ค่าอาหาร การเดินทาง และเวลาในชีวิตที่หายไป ไม่รู้จะอธิบายยังไงดี สรุปเลยคือเงินก็ส่วนหนึ่งในการใช้ชีวิตก็ไม่ปฏิเสธ การมีคุณภาพชีวิตที่ดีสำคัญกว่า ลองคิดดูว่าทำไมคนรู้จักเราหลายๆคนก็ไม่ได้มีเงินเยอะแยะ แต่ก็สามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุข ในประเทศที่คุณภาพชีวิตของประชากรเขาดี ซึ่งถามว่าให้เราขยันกว่านี้เราก็ทำได้ หาเงินให้เยอะกว่านี้ก็ได้ แต่แน่ใจหรอว่าคุณภาพชีวิตเราจะดีกว่านี้ ก็ไม่ เราว่าหลายๆคนก็พยายามแล้วที่จะหาเงิน แต่ด้วยอะไรหลายๆอย่างมันกดไว้ก็ไม่รวยสักที เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่หน้าที่ของประชาชนอย่างเดียว ที่จะมีคุณภาพชีวิตให้ดีได้ ทีนี้รู้หรือยังว่าการเมืองเป็นเรื่องของทุกคนในประเทศจริงๆ ทั้งนี้จากการแสดงออกของนักแสดงสาวทั้งสองคน โดยเฉพาะสาวก้อยอรัชพร ที่จวกนายกรัฐมนตรีแบบไม่ได้วิเคราะห์ไตร่ตรองก่อน ว่านายกท่านไม่ได้สั่งให้ทุกคนหยุดอยู่บ้าน จากการวิพากษ์วิจารณ์สิ่งต่างๆของเหล่าดาราแบบขาดวิจารณญาณ ทำให้อดกังวลไม่ได้ว่า เยาวชนติดตามจะลอกเลียนแบบพฤติกรรมโดยการขาดการไตร่ตรองด้วยหรือไม่
The Truth เจาะลึกจริง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่พลาดข้อมูลข่าวสารและสถานการณ์สำคัญ ทันทุกเหตุการณ์ พร้อมด้วยการวิเคราะห์เจาะลึกทุกข้อมูลข่าวสาร เพื่ออนาคตที่ดีของประเทศไทย จากทิศทางไทย